สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ครูออฟ Channel ภาษาอังกฤษง่ายๆ by ครูออฟค่ะ วันนี้ครูออฟมี Phonics มานำเสนอตัวใหม่นะคะ เป็นเสียง ab ab เดี๋ยวเด็กๆ ตามครูออฟมาดูนะคะว่าเสียง ab ออกเสียงได้ทั้งหมดกี่ตัว แล้วมาสนุกด้วยกันค่ะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะ อย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปนะคะ ว่าวันนี้เราเรียนเสียง Phonics เสียง ab ab ประกอบด้วยเสียง a และเสียง a ab ab เดี๋ยวเรามาดู initial sound กันนะคะว่าเราจะรวม initial sound ตัวนี้กับ ab เราจะเป็นเสียงอะไร ตัวแรกค่ะ initial ตัวแรกนะคะ ตัว C ออกเสียง k ตัว C ออกเสียง k นักเรียนออกเสียงตามครูด้วยนะคะ เมื่อเสียง k มารวมกับเสียง ab จะได้เสียงดังนี้ค่ะ k ab cap อีกครั้งนะคะ k ab cap ออกเสียงตามครูออฟด้วยนะคะ ต่อไปตัวที่สองค่ะ สำหรับตัวที่สองวันนี้นะคะ คือตัว M ออกเสียง m M ออกเสียง m เมื่อเสียง m มารวมกับเสียง ab จะได้เสียงดังนี้ค่ะ m ab map อีกครั้งนะคะ m ab map เก่งมากค่ะเด็กๆ มาดูตัวต่อไปเลยนะคะ ตัวต่อไปตัว T ออกเสียง t อีกครั้งค่ะ ตัว T ออกเสียง t เมื่อรวมกับเสียง ab จะได้เสียงดังนี้ค่ะ t ab tap อีกครั้งนะคะเด็กๆ t ab tap นักเรียนต้องฝึกออกเสียงตามคุณครูออฟด้วยนะคะ จะได้เก่งๆเนาะ มาดูตัวต่อไปกันเลยค่ะ initial sound ตัวต่อไป ตัว G ออกเสียง G ตัว G ออกเสียง G เมื่อมารวมกับคำว่า app จะได้เสียงดังนี้ค่ะ G ab gap อีกครั้งนะคะ G ab gap เก่งมากค่ะเด็กๆ เสียงดังฟังชัดเลยนะคะ ตัวต่อไปค่ะ ตัว R ออกเสียง r ตัว R ออกเสียง r เมื่อรวมกับเสียง ap จะได้เสียงดังนี้นะคะ r ap rap อีกครั้งนะคะเด็กๆ r ap rap เก่งมากค่ะ ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ แป๊บเดียวเองนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัว L ออกเสียงเออ ตัว L ออกเสียงเออ เดี๋ยวนักเรียนมาดูนะคะว่าเสียงเออรวมกับเสียง ap จะเป็นยังไงนะคะ เออ ap lap เออ ap lap ฝึกบ่อยๆนะคะเด็กๆ ทั้งหมด หก เสียงที่ครูนำเสนอในวันนี้ มันฝึกฝนนะคะ จะได้เก่งๆค่ะ เอาละค่ะ เมื่อเด็กๆเรียนออกเสียง Phonics กันไปเรียบร้อยแล้ว เรามาดูความหมายกันนะคะ ว่าแต่ละคำมีความหมายอย่างไรค่ะ เริ่มจากตัวแรกเลยค่ะ K ab cap K ab cap มาดูความหมายกันค่ะ K ab cap K ab cap ตัวต่อไปเลยนะคะ m ab map m ab map มาดูความหมายกันนะคะ m ab map m ab map ตัวที่สามค่ะ ตัว t ab tap t ab tap มาดูความหมายกันนะคะ t ab tap t ab tap ตัวที่สี่ค่ะ g ab gap g ab gap มาดูความหมายไปด้วยกันค่ะ g ab gap g ab gap แป๊บเดียวตัวที่ห้าแล้วนะคะเด็กๆ อดทนกันหน่อยนะคะ ตัวที่ห้าค่ะ r ab rap r ab rap มาดูความหมายกันนะคะ R ap rap R ap rap ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ เก่งมากเลยนะคะ ดูจนถึงตัวสุดท้ายแล้วนะ เออ ap lap เออ ap lap มาดูความหมายกันนะคะ เออ ap lap เออ ap lap จบไปแล้วค่ะสำหรับเสียงแอบในวันนี้เด็กๆได้เรียนออกเสียงได้รู้ความหมายของคำทั้งหกคำนี้นะคะ อย่าลืมฝึกฝนกันด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เรียนเสียงแอบไปในวิดีโอแล้ว หวังว่าเด็กๆ จะเข้าใจและสนุกไปกับการออกเสียง Phonics เสียงแอบในวันนี้นะคะ เด็กๆ อย่าลืมฝึกฝน อย่าลืมฝึกปฏิบัติที่บ้านอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะ Practice make perfect อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้กับครูออฟ Channel ภาษาอังกฤษง่ายๆ by ครูออฟค่ะ